พุทธธรรมคลายทุกข์ ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า ได้นั่งน้อมรับพลังพุทธบารมี จนเกิดความสงบสว่าง จึงได้ส่องแสงสว่าง ที่รับมาจากพระพุทธองค์นั้น ไปที่ศาลา ที่ทุกคน ได้นั่งประพฤติปฏิบัติธรรม รอรับ ฟังธรรมอยู่ เพื่อสอดส่องดูว่า มีดวงจิตใด ที่ยังเป็นทุกข์อยู่ ดวงจิตใด ที่ยังมีกระแส ที่ร้อนรุ่ม และเพราะอะไร เมื่อนั้นข้าพระพุทธเจ้า ก็เจอกับกระแส หลายอย่าง มีสภาวธรรมหลายสิ่ง ที่ทำให้รู้ว่า ดวงจิตทั้งหลาย ที่ยังคงไม่ได้ชำระล้างจิตของตนอย่างแท้จริง ก็จะยังคงมี สภาวธรรมต่างๆนานา ครอบงำอยู่ ข้าพระพุทธเจ้า ก็น้อมพลังอีกครั้ง เพื่อรวมพลังสู่ตน และจะได้นอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทูลถาม ถึงปัญหาธรรม สภาวธรรมที่เห็นนี้ และขอพระองค์ท่านบอกทาง ที่จะแก้ไข ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อน้อมพลังรอบสองจนเต็มอีกครั้งหนึ่ง จึงได้กราบนอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ได้ส่องไขพยาน ของพระองค์ที่ทรงส่งมาให้ กวาดดู เช็คสภาวธรรมที่ศาลาปฏิบัติ ที่มีผู้คน ดวงจิต มาปฏิบัติ ในที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือเป็นกายทิพย์ แต่ยังคงมีสภาวธรรม เหมือนคนป่วย ที่ยังเป็นเชื้อโรคอยู่ ลูกเห็นคนหนึ่ง เขามีดวงที่จะตายโหง มีผีตายโหงอยู่ใกล้ๆเขานะเจ้าค่ะ นั่นเป็นเพราะว่า อะไรเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย ลูกก็ลองตรวจดูให้ดี ว่าเกิดอะไรขึ้น กับดวงจิตดวงนั้น
ตามที่ลูกได้เช็คดูตอนเมื่อกี้ ก็เกิดสภาวธรรมที่บอกกับลูกว่า นั่นเป็นเพราะว่า เป็นกรรมในอดีตของเขา เขาเคยฆ่าคนอื่น แล้วก็ ฆ่าอย่างเลือดเย็น ทำให้คนที่ตายนั้น เขาตายไปหลายคน บัดนี้เขากลับมาเกิด มันก็จะมีช่วงหนึ่ง ที่กรรมตรงนั้นจะส่งผลมา ทำให้มีเจ้ากรรมนายเวร มีกรรมวิบากที่เขาก่อเขาทำนั้น ตามมาส่งผล ก็เลยทำให้เขา จะต้องเสี่ยง กับการที่จะต้องตายโหงนะเจ้าค่ะ ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะเจ้าคะ และจะแก้ไขได้หรือเปล่า รวมถึง สิ่งที่หนูเห็นนั้น มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย เราทุกคนเกิดมาตามกรรม เป็นไปตามกรรมโลก กรรมดีก็ส่งผลตามที่เราทำ กรรมชั่วก็ส่งผลตามที่เราทำ ช่วงไหนกรรมดีส่งผล ทุกอย่างก็ดีขึ้น ช่วงไหนกรรมชั่วส่งผล ทุกอย่างก็แย่ลง ทำกรรมดีแบบไหนเอาไว้ กรรมดีแบบนั้น ก็จะส่งผลมา ทำกรรมชั่วแบบไหนเอาไว้ กรรมชั่วนั้นก็จะส่งผลมา คนที่เธอกล่าวถึงนั้น เขามีกรรม ที่ฆ่าคนจริงๆนั่นแหละลูก บัดนี้กรรม ที่จะต้องส่งผลให้เขาเป็นไปคือ อายุไขไม่ยืนยาว จะต้องมีเหตุ ที่เข้ามาทำให้เขานั้น เจอกับเรื่องราว ร้ายๆ แบบเดียวกับที่เขาเคยก่อ เคยทำเอาไว้ เพราะกรรมของเขา ส่งผลมาแล้ว แต่พระยาธรรมเอ่ย ก็จะมีอำนาจแห่งกรรมนั้น ส่งผลมาเป็นระรอบระรอบ หากว่าเขา คอยทำความดี คอยประพฤติปฏิบัติรักษาศีล ส่งอานิสงส์ผลบุญ ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือขอขมากรรมกับสิ่งที่เขา ทำไปแล้วนั้น ก็จะช่วยผ่อน เวลายืดเวลาออกไป ให้เป็นช่วงอื่น เป็นรอบหลัง ถ้าเกิดว่าเขาทำความดี เรื่อยๆตลอดไป เขาก็อาจจะผ่อนหนักเป็นเบา ไม่ใช่ว่า กรรมแก้ไขได้ แต่เป็นการทำความดี เพื่อน้อมขอขมากรรม เพื่อน้อมถึงการสำนึกผิด จิตที่ตนนั้น เคยทำร้ายเหล่านั้น เมื่อเขาเห็นว่าเราขอขมากรรมอย่างแท้จริง พอนานเข้านานเข้า ก็มีโอกาส ที่เขานั้นจะให้อภัยแก่ตน กรรมที่ตนก่อที่จะส่งผลมาไม่ดีนั้น เมื่อมีความดีมีสติและปัญญาของตน ในชาติปัจจุบันที่ทำความดีไป ดันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดเรื่องที่ไม่ดีมากมาย ก็จะช่วยได้บ้างลูกเอ๋ย ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เมื่อมีไฟ แต่ถ้ามีน้ำ มันก็จะไม่ร้อนมาก ไม่ลามไปไกล อย่างนั้นแหละลูก
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าอย่างนั้น การที่เราชี้ทางบอกทางให้เขานั้นรู้จักปฏิบัติ ก็จะช่วยเขาได้ จะมีเกาะจากการรักษาศีล จากการที่เขานั้นบำเพ็ญภาวนา ก็จะช่วยเขาให้ผ่อนหนักเป็นเบา เช่นถ้าสมมติว่าเขาจะต้องไปเกิดอุบัติเหตุ ก็จะน้อยลง ทำให้เขาโดนบาดมือ ทำให้เขามีกรรมที่เบาบางลง จากสิ่งที่เขาทำใช่ไหมเจ้าคะ
ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูก ถ้าเกิดว่าทำได้ แต่หากว่ายังสร้างกรรมอยู่ กรรมที่ไม่ดี เช่นในอดีตก็ฆ่าคน ปัจจุบันก็ฆ่าสัตว์ ชีวิตของการสร้างกรรมยังไม่ห่างออกเลย การประพฤติปฏิบัติเพียงเล็กน้อย สามวันห้าวันเจ็ดวัน ก็จะช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ ต้องประพฤติดีปฏิบัติดีตลอดไป จึงจะสามารถช่วยได้
ต้องเป็นคนรักษาศีลห้าและไม่สร้างกรรมอีกต่อไป ถึงจะสามารถหลุดพ้นจากกรรมวิบากนั้น ถ้าเกิดว่าไม่มีศีล เมื่อถึงเวลากรรมเก่าส่งผลมากรรมใหม่ที่ไม่ค่อยดีก็ส่งผลมา เขาก็จะต้องเผชิญกับสภาวะธรรมแบบนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ของดวงจิตทุกดวง ที่ยังคงอยู่ใต้อำนาจ ของกฎแห่งกรรม นั่นแหละลูก ฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว เราก็ต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนแก้ไขที่ตัวเรา ถ้าชีวิตของเรา ปรารถนาความดี เราก็ต้องทำดี ตามที่เราปรารถนานั้น นั่นแหละลูกจึงจะดี
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ หนูก็ยังเห็นกระแสอีกคนหนึ่ง ที่เขามีเหมือน คล้ายๆเป็น เป็นแผงๆอะค่ะ สีดำๆ อยู่ตรงข้างหลังเหมือนสะพายเป้เอาไว้ เป็นสีดำๆอยู่ในนั้นนะเจ้าค่ะ เหมือนหนักเหมือนเป็นตำรากรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่สะพายเป้อยู่ข้างหลังนะเจ้าค่ะ เขาเป็นอะไรเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิต ที่เธอกล่าวถึงนั้น เหตุที่เกิดสภาวธรรมเช่นนั้น ก็เพราะว่า บัดนี้มีวิบากกรรม ที่เขานั้น เคยก่อเคยทำเอาไว้ ส่งผลมาให้ต้องชดใช้ เขาได้ประพฤติดีปฏิบัติดี มาแล้วสักพักหนึ่ง บุญกุศลบารมีที่สั่งสมทำมา ก็มีมากพอที่จะต่อยอดการบำเพ็ญปฏิบัติให้หลุดพ้นแล้ว บุญเก่าบุญใหม่รวมกันมา ก็ทำให้เขาใกล้ถึงฝั่ง ที่จะบำเพ็ญเจอกับความหลุดพ้นได้ แต่เขายังมีกรรมเก่า หนี้เก่าบางอย่าง ที่เขาต้องชดใช้ในช่วงนี้ สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด เดือนละลูก ก็จะดีขึ้น เขานั้นเป็นรอบชดใช้กรรม ก็เลยมีบัญชีกรรมที่เขาต้องชดใช้ ให้เขานั้นต้องใช้ไปและที่เห็นว่าแบกอยู่ข้างหลังนั้น ก็เพราะว่าแบกวิบากกรรมเหล่านั้นอยู่ เขาก็เลย จะต้องใช้มันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
พระองค์เจ้าขา แล้วเราจะแก้ไขได้หรือเปล่าเจ้าคะ
ถ้าเขามีความตั้งใจดี เราก็ช่วยแก้ไขให้เขาได้อยู่บ้าง ก็ช่วยภาวนาแผ่บุญช่วยเขาไปก็แล้วกัน ก็จะให้สิ่งที่เป็นหนักกลายเป็นเบา เพราะกรรมที่เขาแบกอยู่นั้น ไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิต แต่เป็นคัมภีร์กรรมที่เขาต้องชดใช้ และจงบอก ให้เขารู้เถิดว่า ควรที่จะเอากรรมที่ตนเผชิญผ่านพ้นนั้น มาเป็นบทเรียนสิ่งสอนตน วันหนึ่งเขาก็จะเข้าถึงการบำเพ็ญในที่สุดโลก
เจ้าค่ะ แต่จะไม่เป็นอะไรอันตรายกับเขาใช่ไหมเจ้าคะ แค่ให้เขาชดใช้ไป เรื่อยๆจนหมดเขาก็จะได้บำเพ็ญอย่างแท้จริงใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก บำเพ็ญไป พร้อมกับกรรม เห็นกรรมก็นำมาบำเพ็ญ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ข้ามกรรมตัวนี้ได้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น
เจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งนะเจ้าค่ะ หนูเห็นเขาจะเป็นตะขาบนะเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่ากรรมอะไรที่จะส่งผลให้เขาจะต้องไปเป็นตะขาบในต่อไปนะเจ้าค่ะ เขาจะแก้ไขได้หรือเปล่าเจ้าคะ
การสร้างกรรมไม่ดี โดยการผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน การสร้างกรรมไม่ดี โดยการประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในการผิดต่อครอบครัวของตนเอง โทษที่เบาที่สุดก็คือ จะต้องเกิดเป็นตะขาบ เพราะตะขาบจะมีแขนขามากจะตะเกียกตะกายตรงนั้นตรงนี้เดินไปเรื่อย ตามภาษาของตน เหมือนคนที่มีรักเดียวไม่พอ จะต้องไปคว้าเอาตรงนั้นตรงนี้มาเป็นของตนเพิ่ม ฉะนั้นก็จะเป็นตะขาบที่เลื้อยไปเรื่อยๆ นั่นคือกรรมที่เบาที่สุด สำหรับคนที่ทำผิดศีลข้อสามจะได้รับ ฉะนั้นกรรมที่เธอเห็นว่าจะมาเป็นตะขาบนั้น เพราะเขาได้ก่อกรรมผิดพลาดในเรื่องนี้เอาไว้ พระยาธรรมเอ่ย เธอจงบอกให้แก่เขารู้ตัวและปรับเปลี่ยนใหม่ ยังมีโอกาสอยู่ลูก
โอกาสแบบไหนเหรอเจ้าคะ
เมื่อรู้ตัวแล้ว ให้รักษาศีล อย่างน้อยก็รักษาศีลห้าให้ได้ เมื่อถึงเวลาก็รู้จักมาบวชรักษาศีลแปดบ้าง ทำความดีต่อไป แล้วกรรมของเขาก็จะเปลี่ยนให้ชดใช้เป็นอย่างอื่นไป
เช่นเป็นทุกข์ใจเดือดร้อน เพราะว่าตนถูกคนอื่นเขาแย่งคนรักไปเหมือนกัน คนรักนอกใจเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก ก็ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นตะขาบ เพราะว่าการทำกรรมอันใดไว้แล้ว กรรมอันนั้นก็จะส่งผล เราผิดพลาดทำไม่ดีไป เราก็แก้ไขใหม่ ทำดีต่อไป
เจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ หนูเห็นคลื่นพลังบางอย่าง ที่มันเป็นคลื่นพลังของการเพ่งโทษนะเจ้าค่ะ เหมือนเป็นพลังของการเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ ว่าเขาไม่ดี คนนี้ไม่ดี คนนู้นไม่ดีแบบนี้นะเจ้าค่ะ แล้วคลื่นพลังนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลื่นพลังรวมๆ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นคลื่นพลังที่ยังตกอยู่ใน ดวงจิตทุกดวงที่มันยังฝังอยู่นะเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดจงเมตตา ชี้ทางเรื่องนี้ด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ดวงจิตทุกดวงที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ มีความหลงตนในตัวในตนอยู่ ย่อมเห็นว่าตนถูกคนอื่นผิดเป็นธรรมดา ฉะนั้นวิธีแก้ไขก็แค่ พยายามอย่าไปสนใจกับเรื่องของคนอื่น เขาจะดีหรือว่าไม่ดี เราก็ต้องทำตัวเราให้ดีก็พอ
เจ้าค่ะ พระองค์เจ้าค่ะ แต่ว่าหนูเห็นพลังที่ดีจากคนคนหนึ่งด้วยเจ้าค่ะ เป็นกระแสที่เบาสบาย ไม่มีอะไร ไม่มีความทุกข์อะไร แล้วก็สงบดีนะเจ้าค่ะ มีดวงจิตที่เป็นอย่างนี้ด้วยเจ้าค่ะ
ดวงจิตที่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าถูกชำระล้างดวงจิต อย่างดีแล้ว ไม่มีคลื่นของ กิเลสและตัณหาเข้าไปรบกวน จิตมุ่งตรงต่อพระนิพพาน มุ่งทำแต่ความดี ก็เลยไม่มี ความทุกข์ใด ศีลก็บริสุทธิ์ จิตใจก็บริสุทธิ์ มุ่งตรงต่อ ความเมตตาผู้อื่น เพื่อจะช่วยเหลือเขา มุ่งตรงต่อพระนิพพานจึงทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นจิตที่ดีแล้ว
เจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ คลื่นสภาวธรรมของจิตมนุษย์นั้น มันมีความแตกต่างกันอย่างที่หนูเห็นนี้ เยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดว่าคนมารวมตัวกันเยอะๆ มันดู วุ่นวาย ดูมันมีทั้งขาวดำ มีทั้งกรรม มีทั้งบุญ เยอะแยะวุ่นวายกันไปหมดเลยเจ้าค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตัดช่วยเขาเหล่านั้นให้เขาฟอกจิตใหม่ เราจะสามารถช่วยได้หรือเปล่า เจ้าค่ะ เพราะว่ามันวุ่นวายเหลือเกิน
พระยาธรรมเอ่ย คนที่จะ ให้ลูกนั้นช่วยได้ก็คือคนที่ น้อมจิตให้ช่วย ยินดีน้อมรับในสิ่งที่ช่วย ชี้ทางบอกทางเช่นไร ตั้งใจน้อมทำตาม คนเหล่านั้นแหละลูก ลูกจะช่วยเขาได้ แต่ถ้าใครที่เขานั้น ยังมีจิตต้าน ดื้อรั้น ไม่เชื่อในสิ่งที่บอก ก็คงต้องเป็นไปตามกรรมของเขา ลูกจะสามารถช่วยเขาได้ เหมือนแม่ชีสององค์นั้นไง ที่ลูกก็พยายาม ช่วยและดึง เมื่อเขานอบน้อม จิตของเขาก็เบาสบาย ไม่มีอะไร ที่เป็นทุกข์หรือว่ามาเกาะ เหมือนคลื่นกระแสที่ไม่ดี ที่เกิดขึ้นในตัวของคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ล้าง
เจ้าค่ะ ต่อไปจะมีคนมามากมาย ก็จะมีจิตที่ป่วยๆแบบนี้มา แล้วเราก็ต้อง ชำระเขาด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา เราต้องใช้หลักสูตรค้นหาตัวตนช่วยเหลือเขา อย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องแล้วลูก จงดูแล เครื่องล้างกิเลสและตัณหาของตนให้ดี ใครมา ก็แนะนำนำทางให้เขานั้น ได้รู้ได้เข้าใจ ถ้าเขาน้อมชำระ เขาก็จะหลุดพ้น จาก สิ่งที่ครอบงำเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกรรม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหา ก็จะล้างออกจากเขาไปได้ จนกว่าจะเบาบางลง
เจ้าค่ะ หนูเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ สาธุ